สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมใหม่ที่มีชื่อว่าสามก๊กใหม่ RPG เลือดร้อนนั่นเองเนาะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเปิดให้บริการในวันที่ สิบห้า นะครับ ทางแอดมินของเกมนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเปิดในวันที่ สิบห้า นี้ ซึ่งก็รอลุ้นแล้วกันนะครับว่ามันจะเปิดจริงไหม แต่เขาบอกว่าจะเปิดในวันที่ สิบห้า นั่นเองเนาะดังนั้นวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูในส่วนของระบบรูปแบบการเล่นเนี่ยเกมเนี้ยมันเล่นเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนั่นเอง เพื่อเป็นแนวทางการตัดสินใจด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะถูกใจไหมเล่นไปเนี่ยจะเป็นรูปแบบประมาณไหนนั่นเองสำหรับเกมนี้จะเป็นเกมแนวคล้ายๆกับ Turn Based นะครับแต่ว่ามันไม่เหมือน Turn Based ตรงที่เราไม่สามารถที่จะบังคับตัวละครในการเอ่อผลัดกันได้นะครับหรือเลือก skill ที่จะปล่อยเนาะซึ่งในเกมนี้เนี่ยมันจะเป็น auto เลยแบบแนวเอ่อ Idle นะฮะคล้ายๆกับ Idle นั่นแหละคุณผู้ชมสำหรับเกมนี้เราไปดูกันที่ในส่วนของการเล่นกันก่อนละกันนะครับว่าระบบการเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างตัวละครเราเอาไว้ทีหลังเนาะระบบการเล่นสำคัญที่สุดนะครับเราลองไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับการเล่นนะครับนี่จะเป็นการจัดทีมแบบทั่วไปเลยคุณผู้ชมเห็นปะเนี่ยจัดทีมได้ทั้งหมดห้าตัวละครนะครับเลือกลงได้เลือกแนวทางการจัดกลยุทธ์ทีมได้และก็ตัวละครที่ใส่เนี่ยจะมี buff ก๊กที่แตกต่างกันไปจากเกมอื่นเนี่ยในการเล่นนะครับ buff ก๊กต้องเล่นก๊กเดียวกันเลยแต่ว่าเกมเนี้ยเราสามารถที่จะคละแล้วก็ให้มันตรงสายได้นะครับสมมุติว่ามันมีอยู่ห้าก๊กอย่างเงี้ยเราก็เลือกห้าก๊กใส่นะครับตามที่มันกำหนดเนาะไม่ต้องเป็นก๊กเดียวกันก็ได้ได้ buff เหมือนกันดังนั้นนะครับเกมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายเลยทีเดียวและก็ในส่วนของการลงไปเล่นนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างอ่ะเราลองลงไปตีให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับการเล่นนะครับนี่จะเป็นรูปแบบประมาณนี้เลยเราไม่สามารถเลือกการปล่อย skill ได้นะหรือมันเลือกการปล่อย skill ได้แต่ว่ามันเลือกได้ไม่เต็มที่อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมอ่ะไปดูนะครับเนี่ยการเลือกนะครับก็ไม่ต้องกด auto แต่ถ้ามันเต็มหลอดไอตัวเนี้ยเมื่อไหร่นะครับเราจะสามารถกดเพื่อคลิกปล่อย skill ได้แต่เราไม่สามารถเลือก skill ได้นะตัวละครหนึ่งมันมีหลาย skill เหมือนกันเด้อแต่ว่ามันจะผลัดกันปล่อยนะฮะดังนั้นก็จะประมาณนี้มีแค่ ulti อันเดียวอะที่เราสามารถจะบังคับได้เอาง่ายๆเนี่ยนะฮะจะเป็นรูปแบบประมาณนี้เนาะคือด่านมันง่ายนะครับตอนนี้มันก็เลยจบไวไม่ทันให้คุณผู้ชมได้เห็นมีแอนิเมชันในการปล่อย ulti อะไรแบบนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองตีที่หอดูสักรอบนึงนะคุณผู้ชมโอเคหอน่าจะยากอยู่แต่มันไม่ยากแล้วอะค่าพลังเราไปไกลเกินแล้วนะครับไม่ค่อยได้ดันด้วยนี่นะฮะในรูปแบบการเล่นเฮ้ยถือว่ายังให้เห็นภาพได้อยู่นะคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะจะเป็นประมาณนี้แหละบทจะง่ายก็ง่ายเกินแต่ละหอนะครับโอ้ยมันมีการตีเก็บแต้มปะอ๋อไม่ใช่เด็กตีเก็บแต้มนะฮะไอหอมันอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่นะครับเจอแล้วเจอแล้วนี่หอเนี้ยยากหน่อยเนาะ อ่ะ เนี่ยรูปแบบการเล่นนะครับในการ พี วี อี หรือ พี วี พี เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบประมาณนี้เลย คุณผู้ชมลองดูแล้วกันว่าชอบไม่ชอบนะ นี่ จัดทัพนะฮะ แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้เปิดเสียงเพลงให้คุณผู้ชมได้ยินนะ คือแบบเสียงเพลงมันก็เป็นเพลงจีนธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ นี่นะฮะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้มันจบง่ายมากอะ ผมเพิ่งดันมาได้แบบ เอ่อ ประมาณ สองชั่วโมงนะครับ ที่เล่นมาเนาะ <laughs> ก็เลยจะดูง่ายนะฮะ อ่ะ อันนี้คือระบบการ พี วี อี และ พี วี พี ส่วนระบบอื่นๆเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการ เอ่อ สุ่มตัวละครนะครับ ที่คุณผู้ชมคงจะอยากเห็นเนาะ สุ่มตัวละครนะครับ มันจะมีตัวละครนะครับ ที่เป็นระดับแบบว่า เอส พี เอส เอส พี เอส อาร์ อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งในการสุ่มเนี่ย มันก็จะมีการันตีให้เราด้วยนะครับ แต่เกมนี้ค่อนข้างออกง่าย ซึ่งถ้าให้สุ่มจริงๆเนี่ยในต่อวันนะครับ มันจะมีให้เราเนี่ยเลิกเรททั้งหมดวันละสามตัวนะครับ ถ้าวันนั้นเราสุ่มในเรทหมดแล้ว แล้วเราเนี่ยอยากจะได้แค่เฉพาะตัวในเรทอะ คุณผู้ชมสามารถที่จะหยุดได้เลยสำหรับเกมนี้นะ คือผมลองเล่นดูละ เล่นมาสอง ไอ ดี ใช่ไหม ก็เออว่ะ เราทำแค่แบบสุ่มในเรทได้ครบสามตัวก็คือพอเลยก็ได้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวระดับ เอ่อ ตัวสูงๆนะครับ เราจะสามารถได้ในตู้นี้ไหม อย่างพวกระดับ เอส พี เนี่ย เราสามารถที่จะได้ในตู้นี้ด้วย เพราะว่าถ้าเราสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ย ตู้นี้มันจะมีในการอัพเลเวลนะครับ ซึ่งการอัพแต่ละเลเวลมันจะมีอัตราการได้รับตัวละครที่เป็นระดับสูงเนี่ยมากยิ่งขึ้นขึ้นไปด้วย ตัวระดับ เอส พี ในเกมนี้คือตัวระดับที่สูงมากๆนะครับ แต่มันก็ยังมีสูงกว่านี้ ก็คือตัวระดับ ยู อาร์ อะไรแบบนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งผมไปดูเซิร์ฟเวอร์แรกๆมาละ มันมีระดับ ยู อาร์ เนี่ยมาสองตัวแล้ว แต่มันก็ยังคงน้อยอยู่นะครับ ดังนั้นระดับ เอส พี เนี่ยใช้ได้ยาวๆเลย ตัวละครที่มีในเกมนี้จะมียังไงบ้าง เราลองไปดูกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม สำหรับตัวละครมันจะมีอะไรบ้าง โอ้ยผมกดผิดนะฮะ ต้องดูตรงนี้ ตัวละครนะครับ แต่ละก๊กเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะ ก็จะมีไม่ค่อยเยอะตัวระดับ ยู อาร์ อะไรเนี่ย ก็ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ดังนั้นก็ลองดูกันก่อนละกัน อันนี้ก็จะเป็นก๊กขุนศึกนะครับ ก็จะมีตัวละครที่เป็นระดับ เอส พี และก็ระดับในส่วนของ เอส เอส อาร์ นะครับ ลงไปเรื่อยๆตามระดับมันเนาะ อ๋อ อันนี้เตียวเซียนแน่ๆนะฮะ อันนี้ก็คือตั้งโต๊ะนะครับ ออกยากมากนะ เอส พี อะต้องสุ่มไปให้ไกลๆมันถึงจะออกง่ายเนาะ ดูดิ อันนี้ใครอ่ะ คือไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ตัวละครมันค่อนข้างแปลกตาด้วย ซุนซ่างเซียงระดับ เอส พี นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละคร เอ่อ ใครอ่ะ ใครอ่ะ ซุนเซ็กตัวไหนอ่ะ มันต้องมีซุนเซ็กสักตัวแหละ จิวยี่เหรอ นี่นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก๊กจกก็จะมีกวนอูอะไรแบบนี้นะฮะ หรือจะเป็นพวกตัวเอ่อฮองตงจูกัดเหลียงอะไรแบบนี้นะครับ เล่าปีแล้วก็ เอ่อจูกัดเหลียงนะครับ หรือขงเบ้งเนาะ อันนี้จะน่าจะเป็นกวนอิมผิงไหม น่าจะเป็นกวนอิมผิงนั่นแหละคุณผู้ชม อืม ก็ประมาณนี้ แต่ละก๊กอะตัวละครมันให้เลือกเยอะนะ แต่เกมเนี้ยมันไม่จำเป็นที่เราเนี่ยจะต้องเล่นก๊กเดียวกันนะคุณผู้ชมจำไว้เลย เราสามารถที่จะคละตัวเก่งๆของก๊กอื่นเนี่ยเอามารวมกันได้เด้อ อันนี้คือข้อดีของเกมนี้เลย เราไม่จำเป็นต้องเล่นก๊กเดียวกันอะ เซิร์ฟเวอร์นอกผมเห็นเขาเล่นคละกันหมดเลยนะ แบบตัวไหนเก่งของก๊กไหนก็เอามาใส่รวมอะไรประมาณนั้นเนาะ นี่นะฮะ โอเค อันนี้ไม่น่าจะเป็นโจจูไหม ก๊กวุยปะ ถ้าเป็นก๊กวุย อ๋อ ก๊กวุยนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ ซูมาอี้แน่ๆเลย อันนี้ตัวอะไร ไม่เตียวเลี้ยวเหรอ น่าจะเป็นเตียวเลี้ยวนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นจางซุนหัว อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ตัวละคร ตัวละครระดับ ยู อาร์ ยังไม่ต้องไปดูหรอก เซิร์ฟเวอร์ไทยยังไงก็ยังไม่มีระดับ ยู อาร์ นะครับ ดังนั้นเราดูแค่ระดับ เอส พี เอส พี เนี่ยมันจะเข้าก่อนเป็นอย่างแรกเลย แล้วก็รูปแบบกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็มีให้เราเนี่ยได้เล่นกันเยอะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเติมเงิน หรือว่าจะเป็นกิจกรรม เอ่อ จัดอันดับนะครับ มีหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มกาชาฟรีเนี่ยที่แสนจะเยอะมากๆนะครับ คือใครที่เล่นเกมสามก๊กอะมาหลายๆแนวอะ มันจะเป็นแนวๆเดียวกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกกิจกรรม เอ่อ การเล่นผ่านด่านแล้วก็มาสุ่มตัวละครเพื่อรับเลือกฟรีอะไรแบบนี้ หรือจะเป็นพวกกิจกรรมตีบอสอะไรแบบนี้นะครับ กิจกรรมจัดอันดับอะไรแบบเนี้ย มีให้เราได้เล่นกันเยอะมากมายนะครับ นี่ก็เป็นจัดอันดับ เอ่อ ค่าพลังนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์แรกๆเนาะ แล้วก็จะเป็นกิจกรรม เอ่อ ดันด่านนะครับ ใครไปได้ไกลอะไรแบบนี้ หมดระยะเวลาเราก็จะรับของรางวัลเนี่ยที่มันเยอะมากๆอะไรประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของพวก เอ่อ กิจกรรมเติมเงินน่ะก็คงเยอะเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แต่ถามว่าสายฟรีเล่นได้ไหม ผมมองว่าเล่นได้นะครับ ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์แรกๆเนี่ย มันก็แจกแบบพอประมาณไม่ได้เยอะเกินไป แล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์แรกๆอ่ะ ถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่แล้วไปเล่นเซิร์ฟเวอร์แรกๆอ่ะ มันแจกเยอะ มันก็ดูว่าเฮ้ย ทำไมเกมนี้แจกเยอะกันวะ คุณผู้ชมต้องไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ของต่างชาติใหม่ๆนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้รู้เลยว่าเออจริงๆมันไม่ได้แจกเยอะจนเกินพอดีนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เหมือนกันนี่แหละ เดี๋ยวเกมดูดิ ผมว่าเหมือนแน่ เดี๋ยวถ้ามันมีกระแสดีๆสักหน่อยนึงนะครับ แบบอยากได้เอ่อ tier list ตัวละครตัวไหนยอดนิยมอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมทำออกมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันในภายหลังนะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็เอากันแบบคร่าวๆไปก่อนเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ